เราจะมาตามหาสุนัขจิ้งจอกกันสองตัว หาไหนอู้มีสองตัว ไม่สามารถพบเจอที่อื่นในโลกนี้ได้ โอ้ เยอะมาก คิมมี่คะวันนี้วันที่เท่าไหร่ของทริปแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายยัง สุดท้ายแล้ววันที่ยี่สิบ
สุดท้ายนะวันที่ยี่สิบกำลังจะขึ้นเรือไป Channel Islands National Park อยากจะบอกว่า Channel Island เนี่ยมันไม่ได้ไปง่ายๆนะ เพราะว่าเราต้องขึ้นเรือไปหนึ่งชั่วโมง มีหลายเกาะด้วย วันนี้เราไปเกาะอะไรคะ
Santa Cruz ป่ะคะ
ใช่ Santa Cruz เก่งมาก ติ้งนิ่งนิ่งนิ่งแล้วเวลาจะไปเกาะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะนั่งเรือจ้างใครไปก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นของ National Park เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อตั๋วเรือจาก National Park เท่านั้น แต่ก็ต้องซื้อเร็วๆอ่ะ เราซื้อเมื่อไหร่วะ สัก
สองเดือน
เดือนหนึ่งก่อนหน้าไหม เออสักประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้า เพราะว่าแค่ซื้อเดือนหนึ่งก่อนหน้าเนี่ยตั๋วก็แทบจะหมดแล้วว่าเหลือแบบประมาณที่สองที่เท่านั้นเอง มันก็มีหลายรอบนะ แต่ว่าเราก็จะพยายามเอารอบที่เร็วที่สุด แล้วก็กลับช้าที่สุด เราจะได้อยู่บนเกาะนานๆ แต่เพราะว่าเราจองช้า เราก็เลยได้รอบที่ช้าที่สุด แล้วก็กลับเร็วที่สุดค่ะ ค่าเรือก็ประมาณ หกสิบสาม ดอลลาร์ หกสิบสาม นี่คือไปและกลับนะ ถ้าใครอยากจะแคมป์บน เกาะก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้แคมป์เราไปแบบ one day tour ไปเช้าเย็นกลับ เดี๋ยวเรารอเรืออีกสักประมาณ สิบห้า นาทีเรือน่าจะมา พอเราขับรถมาถึงตรงออฟฟิศแล้วเนี่ย เราก็ต้องเช็คอินนะ ไม่ใช่ว่ามายืนรอแองแมงก็ไม่ได้ เราต้องมาเช็คอินก่อน ตอนเช็คอินเนี่ยเขาจะให้บัตรมา เรามีสามคนเขาให้บัตรมาสามใบ อันนี้เป็นบัตรขาขึ้นขาไปนะ แล้วเขาก็ให้บัตรขากลับมาด้วยนี่ ขากลับเราได้รอบ สี่โมงครึ่ง เราก็ต้องกลับสี่โมงครึ่งนะ ไม่ใช่มีรอบสี่โมงครึ่งแล้วทำตัว late กลับห้าโมงครึ่งไม่ได้นะ ก็อดกลับ เดี๋ยวเรือมาแล้ว ตรงนั้นเห็นจอดอยู่ เตรียมขึ้นเรือค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในเรือแล้วนะคะ มันก็จะมีที่นั่งข้างบนนะ ถ้าใครอยากนั่งข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวอยู่ข้างนอกแล้วมันหนาวลมมันพัด ตอนนี้คือหนาวอะ่ะ เออ ก็เลยเข้ามานั่งข้างใน แต่เดี๋ยวถ้าเจออะไรแบบเจอปลาโลมาเจอปลาวาฬอย่างนี้ เดี๋ยวเรา วิ่งออกไปข้างนอกกันค่ะ เพราะว่านี่ เรานั่งอยู่ข้างประตู ก็อยู่บนเรือนะ ก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการนั่งเรือไปที่เกาะ ระหว่างนั้นก็คือทุกคนต้องใส่หน้ากากนะคะ อยู่บนเรือ
Um, there are thousands of plant and animal species here. It's a refuge for, and about a hundred and fifty of them are unique to these islands. They don't exist anywhere else in the world.
ตะกี้ก่อนที่จะเข้าไปในเกาะแล้วก็ไปเดิน hiking ในเกาะ เขาให้เรายืนฟัง orientation ก่อน เป็นเหมือนบอกคร่าวๆว่าอยู่บนเกาะนี้ต้องทำอะไรบ้างห้ามทำอะไรบ้าง แล้วเขาบอกอย่างหนึ่งว่าเกาะนี้มีสุนัขจิ้งจอกเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครเอาของกินมาเอาเป้มาต้องระวังสุนัขจิ้งจอก เพราะสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเหมือนลิงหัวหินบ้านเราเลย เปิดซิปได้ปิดซิปได้ฉลาดมากเขาบอกวันนี้เราจะมาตามหาสุนัขจิ้งจอกกัน หวังว่าเราจะเจอสักตัวสองตัววันนี้
Harbor Overlook
นี่เราจะไปอันนี้
จิ้งจอก
เจอแล้วค่ะหนึ่งตัวสุนัขจิ้งจอก
สองตัว
หาไหนอู้มีสองตัว
One over there was like very submissive to the other one.
Oh my god. เฮ้ยน้องมาใกล้มาก น้องเชื่องมากตะกี้น้องเดินมาที่เท้าเลย ไม่ต้องมีความพยายามนะคะ ใครมาที่นี่ไม่ต้องหา น้องจะมาหาเราเอง ใครที่มาที่นี่นะ ตรง campground คือมีเยอะมาก สุนัขจิ้งจอกเต็มไปหมด ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังงง <laughs> เพราะเราหาต้น trail ไม่เจอ คือเราจะไป Potato Harbor Trail แต่เราไม่มั่นใจว่า trail นั้นเริ่มตรงไหน อุ้ยเขาดูชิวๆดูสิ ผูกไว้กับต้นไม้ ที่นี่นะคะ แต่ละ camping เต็นท์เนี่ย เขาก็จะมีกล่องเหล็ก เขาเรียกว่า Fox Box Fox Box เนี่ยก็คือเป็นกล่องเหล็ก เอาไว้เราเก็บของเก็บอาหาร น้องๆ สุนัขจิ้งจอกจะได้ไม่มาแอบกินอาหารเอาของเราไป นี่นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือ Fox Box คืออันนี้นะ นี่ค่ะทุกคน เราจะไป Potato Trail อากาศดีทุกคนวันนี้ ลมไม่ได้แรงมาก แต่ตอนนี้ถ้ามีลมก็จะดีมากเช่นกัน ก็อย่าลืมนะคะ ใครจะมาให้ ก็ควรจะมีเสื้อผ้าแบบหลายแบบอะกันฝนกันลม คือไม่ต้องใส่หนาใส่เป็น layer หมวก ยากันแดด อย่าลืม เพราะตรงนี้คือแทบไม่มีต้นไม้เลยอะดู เธอเห็นต้นไม้ไว้หลบแดดไหม ไม่มี ไม่มีสักต้น <laughs> ไม่มีลมมีแต่แดดทุกคนก็อย่าไปยืน อย่าไปยืนใกล้หน้าผามาก เพราะว่าอาจจะตกลงไปได้ เขาบอกว่าแถวนี้ดินมันไม่ค่อยแน่น เพราะฉะนั้นอย่าไปยืนใกล้หน้าผาเกินไปนะคะ วันนี้เดินสบายมาก คือมันยากแค่ตอนแรกเนาะ ตอนขึ้นมานิดหน่อย
มัน ชันตอนแรกนิดเดียว
เออแต่ถือว่าไม่ยากเลย แบบว่าแป๊บๆเสร็จ พอขึ้นมาถึงนี่ปุ๊บก็คือรา เดินเทรลอะ ดูพื้นด้วย ขี้เยอะ ขี้สุนัขจิ้งจอกเยอะมาก คุณคะตรงนี้นะก็คือจุดที่เรียกว่า Potato Harbor ใช้เวลาในการเดินจากแคมปิ้งมาถึงจุดนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก ลมกำลังเย็นไม่ร้อนมาก ข้างล่างนี้เราเห็นเป็นชายหาดนะ ชายหาดตรงนี้เนี่ยไม่สามารถเดินลงไปได้ วิธีเดียวที่จะลงไปชายหาดนั้นได้ก็คือการคายักมาตรงนี้ แล้วก็เข้ามาที่หาดนี้อ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไงไปแล้ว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  ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินกลับนะคะตะกี้ระหว่างเดินกลับเราก็เห็น สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนั้นนะเรียกว่า Island Fox ทำไมถึงเรียก Island Fox ก็ตามชื่อเลยค่ะ สุนัขจิ้งจอกมันอยู่บน Island อยู่บนเกาะนะคะ พันธุ์นี้เนี่ยก็มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่ Channel Island ที่เดียว ไม่สามารถพบเจอที่อื่นในโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาเห็น Island Fox ก็ต้องมาที่ Channel Island เท่านั้นนะ ตัวเป็นๆตัวจริงเนี่ย พีทบอกได้เลยว่าเล็กกว่าแซมมี่ ตัวเท่ามะลิ หรืออาจจะเล็กกว่ามะลิด้วยซ้ำนะ สุนัขจิ้งจอกเล็กมาก ก็เลยถาม ranger ว่า เออทำไมมันเล็กอย่างนั้นวะ ranger เขาก็เลยบอกว่าเหตุผลแรกที่สุนัขจิ้งจอกมันเล็กมากเนี่ย ก็คือว่าบนเกาะเนี้ยมัน ไม่มีสัตว์อื่นที่ใหญ่กว่าไอ้สุนัขจิ้งจอกตัวนี้แล้ว สุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาใหญ่สุดแล้วเขาเป็นพี่ใหญ่เขาเป็นมาเฟียของเกาะ ไม่มีใครจะมากินเขาแล้ว เขากินคนอื่นหมด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องตัวใหญ่ขึ้นเพื่อจะไปสู้กับใคร เขาก็เลยตัวเท่าเนี้ย อย่างที่สองที่ ranger บอกก็คือว่าอาหารมันก็ไม่ค่อยจะมีบนนี้ เกาะมันก็มีอยู่เท่านี้ เล็กๆ มันก็เลยไม่ใหญ่ไปกว่านี้แหละ มันก็เลยตัวเล็กกระจุ่มกระจิ๋มแบบนี้ เราก็เลยถาม ranger ว่าทั้งเกาะเนี่ย มีสักประมาณกี่ตัว เขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมีประมาณ สามพัน ตัว เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย Island Fox เกือบจะสูญพันธุ์ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะมี Golden Eagle นกอินทรีทองอ่ะมาที่เกาะ และนกอินทรีทองอ่ะ มันกินสุนัขจิ้งจอก เพราะนกอินทรีมันใหญ่กว่าสุนัขจิ้งจอกที่นี่อีก จนสุนัขจิ้งจอกเหลือน้อยมาก เขาก็เลยต้องทำเป็นเขตอนุรักษ์ เอาสุนัขจิ้งจอกเนี่ย list ไว้เป็นสัตว์ที่จะสูญพันธุ์ แล้วเขาก็จับสุนัขจิ้งจอกมาผสมพันธุ์ แล้วก็ repopulate ให้มีสุนัขจิ้งจอกเยอะ แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็เอานกอินทรีทองเนี่ยไปไว้ที่อื่นแทน มันจะได้ไม่มากินสุนัขจิ้งจอก เออ เรากำลังจะเดินไปที่ Cavern Point
ชันอยู่นะ
ชันมาก วิวสวย กดแล้วคอแล้วนะ
กดหรือยัง
โอเค กดแล้วกดแล้ว มีบางครั้งอะ ถ่ายไปพูดกับตัวเองนานมาก ไม่ได้กด record เราถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ค่ะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วตรงนี้เรียกว่า Cavern Point นะ กว่าจะขึ้นมาถึงเนี่ย มันก็ชันอยู่นะทางขึ้นเนี่ย แต่พอขึ้นมาปุ๊บบนนี้ก็ร่ ปลิวสวัยชิวเย็น เราดูวิวฝั่งนู้นบ้างวิวฝั่งนี้ก็สวยทุกคนดู ลาบๆเรียบโอ้ยเชี่ย เรียบๆนะทุกคน อยากมานั่งปิกนิกบนนี้มากเลย มีสักส้มตำลาบข้าวเหนียวเนี่ยนะ ก็จะ กระชุ่มกระชวยมากถ้ามีตอนนี้นะ กาแฟเย็นด้วยเนี่ย โอ้โห ใช่เลย
จะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ต่อนะ ระหว่างว่าเราจะเจอน้องจิ้งจอกเพิ่มขึ้นอีก ตัวเท่ามะลิเลย มาไหม มาไหมคะ Come on. โอ้ย your paw is messy. ตัวนี้เท้าหายไปเท้าหนึ่ง อันนี้นะก็เรียกว่า fox box นี่ เพราะว่ามีหมาจิ้งจอกอยู่เยอะมาก เขาก็เลยเอาไว้ ให้ เราเก็บอาหาร สุนัขจิ้งจอกจะได้เข้าไปไม่ได้ เรามาดูดีกว่าข้างในเป็นยังไง คืออ้าว เปิดไม่ได้อ่ะ อ้าว เอ๊ยยังไง อ๋อ เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว
มันก็เปิดไม่ได้
นี่ ก็ตู้ธรรมดานะทุกคน เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวนะ คือต้องใช้ความพยายามสูงมากเลย นอกจากสุนัขจิ้งจอกจะเปิดไม่ได้ คนก็เปิดไม่ได้เช่นกัน ทำของเขาพังแล้วไง เสียเท่าไหร่นี่ เออ นี่ไงมันมีข้างบนตรงนี้ เอาเข้าไปได้แล้ว ได้แล้วไหม อ่า เอ้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว ก็ไม่มั่นใจว่ากันจิ้งจอกหรือกันคนนะ ไอ้ lock box fox box เนี่ย ตัวเล็กกว่ามะลิอีกนะ เอาจริงๆเฮ้ยโพสให้ด้วยอ่ะ
It's shaking.
Yeah, it's like sleepy. Bye. เราวันนี้เราเห็นน้องจิ้งจอกเจ็ดตัวแล้วนะคะ ไอ้คำว่าเจ็ดตัวเนี่ยไม่รู้มันเจ็ดตัวคนละตัวหรือเปล่า หรือว่าเจ็ดตัวแล้วมันก็วิ่งวนๆกันน่ะ จนครบเจ็ดตัว <laughs> ก็ใครอยากเห็นสุนัขจิ้งจอก Island Fox ควรจะมาตรง campground ตอนไปเดินเราแทบไม่เห็นเลยเนาะ เห็นตัวเดียว แต่ตรง campground เนี่ยมากันเยอะเชียว มันรู้ว่าแหล่งอาหารอยู่ตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะ เหมือนเราอะ กลิ่นทะเลหอมหอมทุกคนกลิ่นสาหร่าย มาถึงทะเลเราไม่เอาเท้าแช่น้ำมันก็จะกระไรอยู่นะคะทุกคน งั้นเรามาเอาเท้าแช่น้ำกันดีกว่า
Uh, towards objects within the water. Could be our boat, could be a fish.
เยอะมาก
The ships here in front of us.
เยอะมากจริง โอ้โห
Uh, but basically they bounce sounds off the object in the water, and then that sound gets
โอ้โห
uh,
เต็มไป หมดจริงๆโอ้แม่เจ้า
bounced back to an organ inside their head called the melon, kind of a boomerang effect.
เยอะ
And in doing so, uh, they're able to determine pretty much anything they'd ever want to know about that object.
น่าจะสักห้าสิบตัวได้มั้ย โอ้โห
So they know exactly the distance between us and them at all times.
โอ้ โห
They know the size of the boat, they know what it's made of, they probably know how many people we have on board.
เยอะมาก
They can even detect if there's a fish hook inside of a fish and know not to eat that particular fish.
โอ้ว้า ว
One of the most intelligent species on the entire planet.
Holy cow. That's a lot of dolphins. Oh my god.
A pretty nice sized pod here. Uh, researchers will generally take a snapshot at the surface of how many fins they see at one time. And then usually with the common dolphin, uh, you can multiply that number by about seven or eight for every one at the surface that you're not seeing.
โอ้ เล่นคลื่นใหญ่เล ย
So I'd say we're surrounded by over a hundred dolphin, believe it or not.
โอ้ ว้าว เขาบอกเป็นร้อยตัวเลยนะตรง นี้
And like I said, that
มี ประมาณร้อยตัว
seems to be spread out throughout
โอ้ เยอะมาก
this area. So there could be possibly thousands of dolphin in this area.
อ๋อ เขาบอกว่าแถวนี้นี่ น่าจะมีเป็นพันตัวได้
And they're all working together as a team or as a community to round up fish.
เยอะมาก โอ
So they're pretty much in search of the next meal
้ โอ้โฮ
at all times.
<gasps> โอ้ ว้า
But they communicate with each other with those same sounds, uh, that they echolocate with.
ว โอ้
They're also communicating with each other and with clicks and squeaks and whistles.
น่ารัก
And each one of these dolphins, they actually, uh, have their own unique signature whistle.
โอ้ ว้ าว
So just like we identify with our name, uh, their signature whistle is kind of the name of the dolphin, so to speak. And however, there's no other dolphin in the pod that has that same whistle. So they'll sound their signature whistle before they communicate whatever it is they're trying to communicate with the rest of the pod. And all the dolphin, all the other dolphin know exactly which dolphin is doing the talking. Pretty cool.
น้ำใสมาก
You can also see they have a nice little counter shading coloration.
อื ม
They've got kind of a slate colored, cream colored underside. And it's kind of a camouflage technique. Makes them a little more, and vice versa.
โอ้โห
If you're up or if you're underneath them, looking up at them, that cream colored underside would sort of blend in with the surface of the water more, so not only to evade predators, but also
อ๋อ
after the next meal. And a, sh-, a sheer sign of intelligence is the ability to have fun. So as we pick up speed here, hopefully they'll demonstrate that. I also refer to them sometimes as the original surfers.
อ๋อนางชอบเล่นคลื่น
So keep an eye out as we pick up a little bit of speed here,
โอ้ย เร็วมาก
really all around the boat.
เร็วมาก
As I said, they take advantage of all sides,
โอ้ my god เร็ว เท่าเรือเลยอ่ะ โอ้ยอย่าโดนเรือ
and hopefully they'll
โอ้ยน้องค่ะน้องโอ้
show us their splash proud of themselves.
ย มีคนหลับ มีคนหลับ อ่ะและนี่ก็เป็นการจบทริป roadtrip ยี่สิบ วันของเรานะคะ กลับจาก Channel Island แล้ว Channel Island National Park นี่เป็น National Park อันสุดท้ายเราก็จบทริปได้ดีมากเลยน้องปลาโลมา มาส่งท้ายเราเป็นพันๆตัวเลยทีเดียว น่ารักมาก ขิมชอบปลาโลมาไหม เย้ตะกี้ขิมชอบมากจนหลับไปเลย
น่ารักมาก
<laughs> ก็ถ้าใครชอบการท่องเที่ยวแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมนะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดการท่องเที่ยวสนุกๆแบบนี้อีกนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่คราวหน้า ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ไปสักที่เนี่ยแหละ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
สู้ๆพี่ลิซ่า
อืม ตุ้ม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  เสียมีมาลี มาลี Hi Hi girl Hi มาลี It's me. Oh my god. Mm, mm, mm. Oh, I know. Mm, mm. มาลี Oh. Mm, mm, mm.